ส่วนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ออกมาเน้นย้ำนะครับถึงการผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวรวมถึงด้านกีฬาซึ่งจะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยครับ คุณสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศลครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็เปิดเผยนะครับโดยบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอประกาศนโยบายที่ถือว่าสำคัญมากครับที่จะมาพลิกโฉมการท่องเที่ยวและกีฬาของประเทศไทยโดยการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึง สามจุดห้า ล้านล้านบาทแล้วก็เพิ่มส่วนแบ่งมูลค่ากีฬาไทยที่มีเพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดห้าแปด ให้กลายเป็นร้อยละหนึ่งจากอุตสาหกรรมกีฬาโลกนะครับที่มีขนาด สี่สิบห้าจุดห้าแปด ล้านล้านบาทคิดเป็นมูลค่าสูงถึง สี่แสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาทให้ได้ครับ สำหรับนโยบายที่ทางกระทรวงจะขับเคลื่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นมี เจ็ด นโยบายหลักครับนโยบายแรกคือการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเชิงปริมาณเข้าสู่โหมดของคุณภาพ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องการให้บรรยากาศการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นมีความคึกคักตลอดทั้งปีทั้งจากนักท่องเที่ยวต่างชาติและนักท่องเที่ยวชาวไทยครับโดยประเทศไทยต้องเที่ยวได้ทั้งปีหรือเที่ยวได้ทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วันจึงได้มีการเตรียมกิจกรรมต่างๆไว้มากมายครับเช่นเทศกาลตรุษจีนเทศกาลสงกรานต์และที่จะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะว่ายูเนสโกเพิ่งจะประกาศขึ้นทะเบียนให้สงกรานต์ในประเทศไทยนั้นเป็นรายการในบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ นโยบายที่สองครับทางกระทรวงจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นพลังในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมการกีฬาของประเทศไทยให้เป็นขุมพลังใหม่ Engine the New Power นะครับนโยบายที่สามคือประเทศไทยให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัย ดังนั้นต้องทำให้นักท่องเที่ยวได้มีความเชื่อมั่นว่าเมืองไทยนั้นปลอดภัยครับซึ่งได้รับการดูแลเป็นอย่างดีต้องมีความเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายและการปราบปรามการเอาเปรียบหลอกลวงบรรดานักท่องเที่ยวเป็นต้น นโยบายที่สี่คือเรื่อง responsibility ทำให้การท่องเที่ยวนั้นเกิดความยั่งยืนอย่างมีความรับผิดชอบ นโยบายที่ห้าใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการกระชับความสัมพันธ์ของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน นโยบายที่หกมีนโยบายที่จะขับเคลื่อนด้านกีฬาพื้นฐานโดยวางระบบการพัฒนาทั่วประเทศเพื่อจะให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้อง นโยบายที่เจ็ดครับคือการเตรียมความพร้อมสำหรับมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติซึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็จะมีรายการแข่งขันระดับนานาชาติหลายรายการและการเตรียมตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครับเช่น Asian Indoor แล้วก็ Martial Art Games จักรยานยนต์ Moto จี พี เป็นต้นรวมไปถึงเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ